สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ2เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ2บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่ด้านหลังนะครับวันนี้ผมพามาดูครับ Toyota Hiace นะครับ เป็นตัวหน้ายาวนะเครื่อง 2.8 เกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับ
ครับผม
รถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota นะครับ Hiace นะครับ Economy เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลเกียร์ธรรมดาครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับสีขาว นี่ เป็นตู้ทึบนะเนี่ยด้านหลังนะครับเป็นตู้ทึบนะครับตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับเราทำการลอกออกให้นะ ด้านหลังครับ ด้านนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์นะครับเราทำการลอกออกให้นะครับ นี่เป็นล้อกระทะนะครับมี ฝาหุ้มล้อนะ ฝาครอบล้อครับ ด้านในครับ เลขไมล์รถยนต์คันนี้นะครับ 13,231 กิโลเมตรครับ นี่เป็น เกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดครับ ระบบแอร์นะครับวิทยุเป็น ทัชสกรีนครับผมนะนี่ภายในนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะสีเทา นะครับ ช่วงต่อ ตู้หลังนะครับจะเป็นกระจกนะครับเลื่อนได้นะครับ นี่ กระจกบานสไลด์ข้างเป็นไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกครับนี่ ผมพาดูห้องเครื่องนะครับ ฝาหน้านะครับ เดิมๆอยู่แล้วนะครับคันนี้เดิมๆอยู่แล้วเลขไมล์ 13,000 เท่านั้นเองนะ นี่ รถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่สำเนาเล่มครับ รถยนต์เป็นปี 2021 นะครับ จดทะเบียนปี 2565 นะครับเครื่องยนต์ 2.8 174 แรงม้าดีเซลครับ เดี๋ยวผม พาดูต่อนะ ด้านในครับนี่ด้านหลังนะครับก็ เป็นตู้นะไม่มีเบาะนะครับเป็นตู้ตีสแตนเลสนะครับนี่ เป็นตู้ขนของครับ จดทะเบียนป้ายเขียวนะครับ ป้ายบรรทุกนะ จดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แก้ทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว นี่ ป้ายเขียวครับ นะ ด้านหลังครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นตู้ ตีตู้สแตนเลสนะครับ นี่ นำไปใช้ขนของได้เลยนะครับ จดทะเบียนป้ายเขียวเรียบร้อย นี่ฝาท้ายนะครับน็อตยังไม่มีรอยขยับนะ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลย นี่ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับรถยนต์มีการตรวจ กลู Inspection นะครับ บริษัทกลู Inspection ให้แล้วนะครับ ก็ตรวจสอบโครงสร้าง ตรวจสอบ ทั้งคันเลยนะครับ เป็นบริษัท ชั้นนำนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ ในการตรวจสอบ สภาพรถยนต์นะครับ ว่าผ่านไหมได้กี่ดาวอย่างเงี้ยฮะ ก็มีใบ cer ให้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการอยากจะดูก็สามารถขอได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Hiace ครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับ หรือ รอราคารถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ได้ปรับลดลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาตั้งอยู่ที่ 809,000 บาทเท่านั้นเองนะ รถยนต์สวยๆแบบนี้ไมล์น้อยๆด้วยนะครับ ก็ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะเข้ามาชมรถก่อนนะครับผมจะอยู่ที่บางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะ เป็นโกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับ รุ่นนี้มีแค่คันเดียวนะครับ ก็ สนใจก็เข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ